นี่ครับ
อืมไม่เสียดายเนาะ แข็งสับนี่
มันแล้วข้างใต้ขึ้นมา
แข็งอยู่บ่
แข็ง
โอ้เป็นตะหวานแห้งพุ่นน่ะ
อุ้ย งามแห้งครับ
โอ้กอนี่ได้จักหน่อยสิบเอ็ดบ่บ่าว
จัก สามหก เก้าสิบสิบเอ็ดน้อง
โอ้ยแต่นอหลุ่นหนึ่งใส่ถุงงามๆเลยเนาะ
เอาไป พอดี หินแข็ง
เสียบาลานเสียบาลานนี่คมแฮง
โอ้ โอ้ยกูนะมึงซับบาทเดียวบ่ขาด เหี้ยนี่
ดินซุ่มเต็มที่แล้วจ้ะ
ดินซุ่มเต็มที่แล้ว น้อยนี่ก็ร่างการแห้งหน่อไม้
คือแปลงดีเนาะ
ง่ายแห้งแบบนี้
มันเป็นหน่อไม้เมืองนอกได้เนี่ย
ออกไกลกอครับ
นี่
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันมันก็พอกันเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามแม่นบ่
แมน
แม่นเลยเนาะ
แมน
ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้ว่าจะน้องพาพี่น้องเปลี่ยนปลาเปลี่ยนหมายเด้อจ้ะ
แมนครับ
วันนี้ว่าจะน้องพาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้เนาะ
แมนครับ
มาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะจ้ะหลังจากเราบ่ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์เนาะมาเนาะ
นี่จะมีหน่อไม้ให้เราซับบ่ครับ
นี่จ้ะก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมาหน่อไม้บ่เนาะ
แมน
เฮาสิได้พอสอบบ่เนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเพิ่นครึมๆเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ
ฝนก็ตกพอแต่เช้าเช้านี่ครับ
แม่นจ้ะตกอยู่เบิดคืนจ้ะ จักสิตกลงมาไล่เฮาตอนเฮาสับหน่อไม้บ่เนาะ
แม่น
ก็จะไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า อืมหน่อแรกของเฮาเป็นเตาเนาะ
เต่าครับแต่ว่าเต่าใหญ่ครับ
แต่ว่าก็ห้อยพี่น้องเฮาสับไปอยู่จ้ะเพราะว่าเฮาก็หยุดหลายมื้อเนาะ
นี่ครับ
น้องมันก็หาอยู่หากินคือกันจ้ะ
พี่น้อง ที่ให้กินกันนะ
ต้นจังซี่ต้มเจียวก็แซ่บๆเด้อจ้ะนี่
โอ้ต้มแซ่บแฮงเลยครับ
ต้มแซ่บแกงแซ่บเนาะ
นี่ครับ
มันมาเด้อ
ผัดผัดผัดทำพด หน่อพอดีเลยครับ เป็นงามเลยหนึ่งจะถุงนี่พอดีเลยครับ โอ้ ขาวดี โอ้เกลื่อนนี่เด้อครับฝนตกใส่หินเหนียวนำ
โอ้ย
เฮ้ยหน่อกำลังงามเลยจ้ะ
โอ้ย งามแฮงครับ
เฮ้ย
ตากายเลยนี่แง่บ่เห็น อีกหน่อนึง
หนึ่งใช้ถุงงามขนาดจ้ะ แล้วก็เก็บไว้ในโดนน้ำเด้อจ้ะหล่นซ้ำเนี่ย
พอดีเลยเนาะ
ได้บ่ล่ะ
เฮ้ย
พี่น้องนึงมันเพียงง่ายง่ายงามแฮง
แสดงว่าพี่น้องเฮาบ่เขา
มาถึกมือถึกเว้นอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้
หลายมือเนาะ เพิ่นนอเพิ่นนี่ยาวแล้วครับ
นี่
นี่ใส่ถุงเลยครับ
เอาออกไปไปเนาะบาด
ไม่อยู่ไหนแฮง
มันอยู่ไหนอยู่นี่เพียงแค่เนาะ เป็นเก่งครึ่งเลยจ้ะ
ครับก็สิครับได้บ่
เอามีดบ่ เสียมได้อยู่บ่ โอ้ เสียมมาลานนี่คมขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง
ผมน้องก็มีดเลยแหละ
เฮ้ยไปละ อืม เฮ้ยไปละ หนึ่งในถุงงามจ้ะรุ่นแนวนี้ละกะ
เก็บได้โดนครับ
เก็บได้โดนน้ำจ้ะปีกว่าสองปีก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นครับ คุณก่อนมันเต่ามันนอ ขึ้นเหื่องกันยากบ่ อู้นอตัวนี้ อู้ นั่งพอดีต้มแซ่บเนาะเนาะ
อ่อนๆเลยจ้ะ
ตำนอนนั่งดิน
ต้มหวานแกงหวานรุ่นนี่
ตำนอนนั่งดินเนาะเนาะ
แม่นจ้ะ
มัน มันจะเมียนบ่ ตั้งจะขึ้นเนาะ หมื่น โอ้ กำลังต้มแซ่บเลยเด้อครับเดี๋ยวนี้ ต้มหวานแห้งเนาะเนาะ
แม่นจ้ะ เอาเลย หน่อกำลังงามเลยเนาะ
อืม โอ้ทายพี่น้องเลยน้องโอ้เธอเธอเธอ
แต่แต่แต่หัวซักหัวซัก โอ้จะสองหน่อ แดงที่ครึ่งอยู่แต่ว่าคือจะเอาอะไรดอกจ้ะมันจะสูงคักแก ฉันต้องไปรวมพุ่นจ้ะ เฮ้ยแต่อ่อนสอนจ้ะ แต่นอนแต่อ่อนสอน นี่งามเลยจ้ะ
ตกลงตรงนี้เลยนั่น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 
นั่นเดี๋ยวจะไปเวียนเปียสักทีก็ได้ นี่คือขาวจนพูนแต่
เอาอยู่นี่เอาบ่เอามา
โอ้จะไปเสีย เอาแล้วเนาะไปต้มไป แกงก็ได้ตัว
ใหม่กำลังเริ่มปงหลายเนาะ ฝนตกเล็งมาแล้วครับ แต่ว่าผม พี่น้องเขากับเขาดูกัน
ขาวเป็นจะต้มเสียแพงจ้ะ เขามาเบาเขามา
โอ้โอ้
อุ้ยงามคักเอาใบใหม่ออกให้แน่ อุ้ย เป็นตะอ่อนสอนเนี่ยเอาซับเลยเฮา มาถือมือถือเวียนแห้งจ้ะ อุ้ยงามคักเนาะ
เอาบ่
บ่บ่บ่
มาสัญญาบ่พี่ นี่
ตัวนั้นเอาอยู่ เอาดูเลย เฮ้ยงามแต่บาลาน เอาเอา หาก็สันไทเท้า
มันเป็นอัน มันถือ เนี่ยเจาะ
เออตัดเอาบ่องเอาหยังเพิ่นนำจักหน่อยจ้ะ โอ้ แต่น้องงามเลยเนาะ
นี่ครับ
รับตำร้ายแข็ง ไปเลย โอ้ยนอน นี่ใหญ่แห่งเด้ เลยเอฟเฟกต์บาลานควรกุบถีบเลย
หุย
คนน่ะจ้ะโอ้ยงามแฮะ
งามแฮงครับปอกแค่ถุง
เปิดแฟลชซอยเด้อจ้ะในกอเพิ่นมืดเนาะ
อืมแห้งครับ
อากาศครึ้มน้ำนะจ้ะ โอ้น้ำไม้ขาวแห้งจ้ะ
กำลังโผล่ขึ้นมึงเนี่ย แล้วเลย พอเพิ่นซุ่มแห้งนะครับหน่อไม้เพิ่นหน่อไม้ไฟป่านี่เพิ่นสิมักดินซุ่มแห้งเพิ่นขึ้นหน่อม่วนหน่อใหญ่เพิ่นปีกำลังเป็นเตา
หมอนน้อยใหญ่ๆเป็นสองน้องงามงาม ขอออกขอออก
โอ้ยแล้วน้องถอยกัน
น้องงามแห้งจ้ะ
หักทางน้ำคนครับ
รุ่นนี้เผาก็เคียนดีเนาะบ่ล่ะเนาะเผาเคียนใส่ถุงก็ดีจ้ะ
นี่ครับ
แต่ว่าบ่ล่ะสนองบ่ได้เผาได้เคียนเด้อจ้ะสิหนึ่งใส่ถุงซะก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮายังค้างออเดอร์พี่น้องอยู่สิบโลอยู่เนาะ
งานครับ
นอนลงเบา ถ้าน้องหักเอาเลยบ่ ขั้นเขียว
หากอาทิตย์
ท่านหมดได้บ่ล่ะ เบิ่ง
โอ้
โอ้ยได้อยู่พอดีงามเลยจ้ะ เอ้าโอ้เอฟเฟกต์ขนาดเลย ทำมาแบบนี้ยุ่งกับอยู่เด้อจ้ะหลอดปองเลยเบาๆก็สิได้ขามเปียวคือเก่านะ
สับหลอดปองหรือว่าเอาอะไรบ่ บ่ ลองเบิ่งก่อน
แล้วก็ยุ่งยังก็สิควรใส่แต่กล่องแล้วบ่ควรไปทางใหม่
เอา
กล่องมั่วบ่ล่ะคุณ เดี๋ยวจะไปเอาจุกเอาทางก็ได้ โอ้ยสวยงามแม่งจ้ะ
เอาได้บ่ล่ะเป็นไง
เอาเลย
สับยากนิดแน่นอน อยู่ระหว่างสองคนพอดีเลย เสียมก็โยกบ่ได้
เอา ซับซับ
สับตรงนี้เอาบ่ล่ะ เหนียวดินเหนียว
คันเฮ็ดทางบนทะเลยังบ่ทันได้หลายเฮาก็สิได้หาหน่อไม้นี่เด้อจ้ะให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะ
นี่ครับ
นะงามแฮงจ้ะ โอ้ยสองหน่อนี่มางามแท้บ้าน ต้องซ่อนแฮงจ้ะพุ่นน่ะ ดินที่ดีเลยซับดูบ่เอ้า
เอา
ซับหน่อหน่อน้อยนำอยู่บ่
ได้บ่ เบิ่งก่อนเบิ่งนอนหน่อยก่อนเพิ่นลงลึกบ่ ลึกอยู่เด้
เอาเด็กเอา
ว่าซับเนี่ยใหม่เป็นดินเหนียวแฮง
มันไม่นอนนอนนี่ซั่วบาดเดียวขาดได้เลยเนาะ
ว่าบาดเดียวเนี่ย ข้านอนหน่อยยานนอนหน่อยเพิ่น โอ้ นอนหน่อยที่สิซับบ่ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวเอาก่อน
โอ้เสียงดังมันจะ กรอบตะหวานนะบ่าเนาะ
นี่ครับ
ดังชวกชวกเลย
เพิ่นอยู่ไกลกันซับหยาก
ว่าเราต้อง ซับทั้งถึงเนาะ
อืม ไปซับทา
อันนี้ได้แล้ว
นะโอ้ ก็ต้มแซ่บแห้งครับ
แม่นจ้ะเอ้าปนนอนนึง โอ้ยคืองามเลย โอ้นอนหน่อยหลายเนาะมาเนาะ
อืม เป็นฝนตกมาเลยที่นี่
ดินซุ่มเต็มที่แล้วจ้ะ
ดินซุ่มเต็มที่แล้ว น้อยนี่จะร่างการแห้งหน่อย
แม่นจ้ะ เลย อุ้ยอยู่แปลนดีเนาะ
ง่ายแห้งแบบนี้
มันเป็นหน่อไม้เมืองนอกได้เนี่ย
ออกไกลกอครับ
แม่นจ้ะ นี่มันนอนนี่มันนี่ ทางออกทางออก หน่อไม้ไผ่ป่านี่เนื้อเพิ่นแน่นกรอบดีเด้อจ้ะ เนื้อหลายเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ขาวจนพูนจ้ะ
ผู้นอน
ใช่หรอ
นอน
นอนน้อยๆนั่น
บ่หน่อยปานใดเด้อพอดีที่สุด
ปื๊ดหยับ
ครับนี่ตามขอครับ
โอ้ยืนเถลอเลยจ้ะ
เราเอาหยากแน่ หยากเอา
อุ้ย ขาแข็ง เริ่มแล้วเริ่มแล้วความอลังการของหน่อไม้เขาเริ่มมาแล้ว เพราะว่าอีกหน่อยนี่เพิ่นออกทุกโซนเนาะมาล้านเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเขาก็สิแบ่งกันไปได้หลายโซนจ้ะเพราะว่าเพิ่นเกิดหลายก็เอาบ่ทันเนาะ
เอาบ่ทันครับ
คือช่วงแรกๆที่เขามาหานั่นเพิ่นกำลังเกิดใหม่นะจ้ะ พี่น้องก็อยากผู้ใดก็มาหา บ้านนี้หน่อไม้เกิดวันหลายก็ เขาโซนเดียวกันซ้ำกันแน่หน่อไม้ก็สิหายากแน่เนาะมาล้านเนาะ
แม่นครับ
นี่เพิ่นกำลังเริ่มออกหลายแล้วจ้ะ
น้อยนี่ยาวเสี้ยวครับ
ย่างเป็นแดงๆเต็มกอ
นี่ออกเบิดทุกโซนครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าหน่อไม้มันจะปลาหน่อไม้
อือ
ตามลำโดมนี่แม่นเบิด
หน่อไผ่ป่าเด้อจ้ะเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ
เบิ่งเบิ่งน้ำครับผม มันถดฟันเลย โอ้ย
โอ้โห
หาเขาปลาหน่อไม้นี่มือแต่ละมือนี่ก็มี ของดีแล้วครับซอยเบิด
นี่ โอ้โห
อ้อนี่มันสิได้เครื่องโลกเนี่ย
ยังอีกเด้อบ้านท่านพี่สองน้องงามงามแบบเดียวกันนี่แหละ
นะ
สามเป็นเบา
สาม
ถ้าน้องเห็นสอง
ตาบดี
ตาบดียอมรับเลย โอ้มีแต่หล่นพอดีหนึ่งใส่ถุงงามๆเลยจ้ะ อ้าวมัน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  มาทางผีเด้อบานเด้อ เอาออกมาเลยบ่ เฮ้ยนะ เป็นไงเบามันสอดแห้งแถวนี้ โอ้ปอกใส่ถุงยังเป็นสีงามข้างหน้าบ้านนั่นเนาะ
อืม
แล้วอุ้ยหุย
ว่านี้ไหนเฮีย
ไหนไหนบ่เนาะบ้านน้อยพี่น้องก็สิบ่เห็นเด้อจากพอเพิ่นอยู่ในแห้ง เห็นแต่แดงๆน้อยๆหนึ่ง
แล้วให้บ้าวล่างหาวิธีเอาไป
ให้มาล้านหาทางเอากันเด้อจ้ะ
เอา
โยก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 ได้แล้วจ้าซับแล้ว อุ้ยอุ้ย
เขาตั้งคอไป
มาล้านมาเบิ่งอีหยังนี่ นี่ นี่ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง แม่นหยังแน่คือแตกคักแตกแน่แท้ เขามันเฮ็ดผอพุ่นมืออยู่อีแม่นอยู่เบาๆมาสัวเบิ่งกันดู พุ่น
กบของไหนบ่เต็มแล้ว
เดี๋ยวมาผิวก่อนมาผิวก่อน จะเฝ้าเอาตัวนี้ก่อนเบิ่งมันเป็นหยัง สัวเบิ่งกันดู ก็มืออยู่อยู่เลย
ดินแตกสิ
บ่ นี่ น้องดินของแถเด้อจ้ะนี่ อุ้ย อุ้ยเป็นตาเสียบเลย อุ้ยเพิ่นนอใหญ่เนาะซะเพิ่นแตกคักแฮง
นอนใหญ่เด้ดิน
พุ่นน่ะ อุ้ยว่าหลานว่าไปเลย ว่าบ่มีเพิ่นว่า นี่อันนี้น้องดินของแถเด้อจ้ะแตกผลขึ้นมาสิเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าน้องเตียงบ่ได้เด้ น้ำก้อนน่ะผากไว้เลย
นะพอดียังกล่องยังบ่สั่น
โอเค มันมาหาหน่อไม้ซะน้องก็ม่วนม่วนในใจเวลาเป็นหนึ่ง เพิ่นงามแฮง ใครเนี่ยอยู่พอส่วนเฮ็ดพอนออกเนาะออกพอนหลายแล้วจ้ะ
นี่ครับ
นี่เสียดายเนาะ แข็งสับนี่
มันแล้วข้างใต้ขึ้นมา
แข็งอยู่บ่
แข็ง
โอ้เป็นตะหวานแห้งพุ่นน่ะ โอ้ยเอามาเอามา เฮ้ย
ข้างในมี
ดอกนอนนี่ก็สิ ถ่ายมองบางนี่เด้อจ้ะอืมบ่บางแล้ว แก้ผุด
โอเคถือใหม่ถือกอขังกัน
อืมคืองามแต่บ้านล่ะ เลยจ้ะ
สองหน่อคู่กันเลยครับ
อืม ดีงามหนึ่งใส่ถุงเนาะ เอาจะใส่ก่อนต้องถึงบอกก่อน
เอาเลย ถึงนะก่อน
เอาเลยนานเดี๋ยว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 
เร็วเด้อบ่ทันนี่
เอาเลย วัยรุ่นแห่งเลย
อืม
เลย เอาจังได๋ล่ะบ่าวเจ้าได้บัด
นี่นะกำลังทาง ทางทางนี่ เนี่ยทาง
โอ้ย หลายแห่งจากก่อนนี่
ทางที่ซับออกมา หลังลีเลย
นอสันก็มีอยู่สองนอสามนออยู่
โอ้ หอไม่แต่หลุ่นเฮ็ดแต่ถุงงามเก็บไปโดนน้ำครับนอแบบ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวมาลานหาวิธีเอากันเด้อจ้ะคันคันเอาไม้กอก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าอย่าเพิ่นตกลงกลางกอหรือว่าตกลงในโดมเนาะ สิเอาหยากเนาะจ้ะเดี๋ยวให้มาลาน
นี่ครับ
หาวิธีขึ้นไปเอากันจ้ะ เอาเอาหมดเอาได้ก่อน จับเลยโอ้ยเสียมนี่ แต่บอกกล้าเว้าผิดใจแท้เนาะ <laughs>
อันตรายอยู่เด้
อันตรายบ่
อันตรายอยู่เด้
เบื่อ เว้าผิดใจเนี่ยนี่อันตรายเลยบ่บ่าว
ถึงแก่ชีวิตอยู่เด้
บ่ถึงแก่ชีวิต เว้ากากเลยเนาะอีพ่อ
นะเนี่ยโอ้ยังโอ้เฮ็ดยากอยู่
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะเอาบาด
เป็นยับขึ้นไปอีกจักหน่อยเดี๋ยวผม
สุดแขนเด้อตกลงกลางกอบาดนี่โอ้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 ใครอยู่เรามาหาเจ้าของนอกนั้นได้อยู่บ่ บ่ได้อย่าเอา
เดี๋ยวเที่ยวลมอยู่แล้วมันสิคอนเอา
เอาลงยาวๆก็ได้เนาะเราจะมาคอนเอาจ้ะ
เดี๋ยวมันซับเขาบ่บ่
ถ้าบ่เขาได้ก็เพิ่นแข็งแฮง
บ่แข็ง
แข็งแน่บ่าว
เนี่ยน้ำมันซับ
เอามาแล้วเด้อจ้ะนอสูงๆหั่น
อะไรวะละสมองมัน
ถึงได้อยู่ดอกป้อนมือดึงเอา เดี๋ยวมาลั่นเอาลงมากันเด้อจ้ะ บ่ได้สูงแฮงเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่น
ขึ้นมีกลางจอ
เพิ่นขึ้นอยู่กลางแล้วมันบ่มีหม่องยืนซับเนาะมาลั่นก็เลย ทางขึ้นไปน้ำงาเพิ่นโน้มๆลงมาจังซี่นะจ้ะ นี่นอนลงบ่มีได้บ่ อยู่ฟังทางดูบ่มีนอนนึง
เก็บเก็บก้อนคักนี่
อ่ะซับเลย โอ้ก่อนนี่ได้จักหน่อยสิบเอ็ดบ่บ่าว
จัก สามหก เก้าสิบสิบเอ็ดเนาะ
โอ้ยแต่นอหล่นหนึ่งใส่ถุงงามๆเลยเนาะ
เขาก็สิคอนออกเอาเด้อครับเพราะว่าเอาไปกันนักไปออกก็ได้
แม่นจ้ะ บ่องเพิ่นเนาะกะ
มองม่วนจะได้เอาได้ก็เอาครับ
ขอนเอาหนึ่งต่างหากเนาะตัวใดหนึ่งเอาได้ก็เอาเด้อจ้ะตัวใดเอาบ่ได้เฮาก็บ่ได้เอาเนาะ
เพราะว่า เอาไปเอาไปไหนครับ
มันหนักเนาะ
นักครับ
ถ้าเราจะปอกเปลือกไปใส่ปลาก็เป็นไปบ่ได้เด้อจ้ะหน่อไม้เฮาเป็นหนึ่งอัดถุงเนาะคันเฮาปอกไปเพิ่นก็สิเทิงแข็งเทิงดำเทิงเหลืองเนาะ
บ่ได้
เวลาเป็นหนึ่งใส่ถุงก็สิบ่งามนะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวถ้าเรามี เวลาก็อาจสิ เฮ็ดวิธีถนอมอาหารให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะบ้านละเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเราบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเต็มๆตั้งแต่เริ่มต้น
นี่ครับ
เริ่มปอกเริ่มหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮา ลัดขั้นตอนเอาเล็กน้อยอยู่จ้ะเดี๋ยวคันมีเวลา เวลาว่างพอเนาะเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เด้อจ้ะ
ปลายมันก็สิคอนออกเด้อครับเพราะว่าเพิ่นแท่งกระสอบ
แม่นจ้ะ
เพราะว่านอเพิ่นก็สิอยู่วัดมานี่ ปลายเพิ่นสิเป็นสวยมากซื่อๆครับ
งานแล้วว่าล้าน อุ้ย อุ้ยคือจังซั่น
เฮ็ดจังได พอดี หินแข็ง มันขึ้นโคนนี่ มัน มันนอพ้นจากดินถ้ามาพ้นดินจากดินเพิ่นก็สิอ่อนอยู่ นี่เพิ่นเป็นนอเตาแล้วเพิ่นก็โขกมันมานอเพิ่นสมบูรณ์
อุ้ยหวานตุกปุกว่ามันซะนองเลย โอ้มันจะเสียบคักหน่อไม้ เสียบาลานเสียบาลานนี่คมแฮง
โอ้ โอ้ยพุ่นน่ะมึงซับบาทเดียวบ่ขาด
ปุ่นนอน ตกกุลุย แต่นอนงามๆเนาะ นี่จ้ะ
โอ้บอกเลยถุงนี่สุดยอดแห้งเบิ่น
อู้ งามเนาะ
ถ้าคัดได้แบบเบิดคือนอเนาะ
แม่นจ้ะ เอาเรื่องได้เฮา สองหน่ออุ้ยสองหน่อเดียวเด้น่ะ
สองหน่อตัว โอ้โอ้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย ปักขาข้ามือเลย
ข้างแห้งเลย
โอ้ยสนุก บ่แห้งยังไง บ่ออกเลย
ได้ล่ะ
เจ็บกี่เดียอยู่นี่ ยังมาทางไหนทางอื่น
<laughs> ดำ
มาดำยังไง
เอาแล้ว
อือ
โอ้ยโอ้ยมันคือถือส่งเองเลยเนาะ
โอ้ย
ปากแหลมจะแปดเลยอุ้ยอุ้ยเขาเลย
โอ้ย
พูน ยังบอกโพโลว่ามันลูก โอ้ย ดี
เจ็บเนาะ
ผู้ชายก็บอกให้เก็บดอกให้เก็บแต่ผู้หญิง
บ่ มันแมนดีบ่
แม่น
บุ้ย
ผู้ชายเขามีความเก็บความปวดแล้วก็มีแต่ความอดทน
โอ้ ย
อันนี้เกิดคนเก่งเนาะ
อันเขาก็เอาหัวใจออกไปตัวไหนตัวเนาะ
บุ้ย
ร่างกายหน่อไหมซะหน่อย
เนี่ยถ้าน้องเห็นบาลานยางผ่านไปแล้วเนาะ
เอายัง ตกภูเขา ต้องครับ โอ้ย แงงนะเพื่อน
เราจะหาต่อไปตั้งหนาพี่น้องเขาซับมาพอดีเนาะแต่สิได้งอกกลับไปเด้อจ้ะจักสิได้ไปต่อหรือว่าสิเมื่อเนาะ งั้นไปแวะเบิ่งอยู่บ่เบา
ฮะ
ไปแวะเบิ่งอีกอยู่บ่ ไปจ้าออกจากป่าหน่อไม้เด้อจ้ะ บาลาน ได้สอบปุ๋ยหนึ่งมาบาลาน ในกระสอบถุงผ้าก็มีอยู่สองสามนอจ้ะ เพราะว่า เอาหม้อใส่มานำจ้ะ บ่ได้รถใหญ่มาแล้วก็รถซาเล้งกะน้องเอาไป ขายหมูปิ้งนะจ้ะ เขาก็เลยได้เอาหม้อใส่มา ใส่นะจ้ะ อันนี้คือปีพี่น้องเขาที่เคย เห็นมาลานสนองมาซับละไมก็สิเห็นเนาะเอารถซาเล้งมานะจ้ะ นี่แต่ว่าปีนี้ซาเล้งเขาบ่ว่างเด้อจ้ะ ซาเล้งเขาเป็นพ่อค้า <laughs> อย่าว่าร้านเปิดหน่อไม้ให้เบิ่งนะจ้ะว่าเขาได้หน่องามปานใดเนาะบ่าวเนาะ นี่จ้ะหน่อไม้ของเขา นี่ตะลุ่นหนึ่งใส่ถุงหน่อบ่าวมื้อนี้เนาะ
แม่นครับตัวน้ำงามเลยครับมัน
งามเลยจ้ะมื้อนี้โอ้
แต่หน่อยยาวๆงามเลยครับ
นี่จ้ะ
บอกให้สูงงามให้ดูนะ
เขาก็ได้เต็มถุงปุ๋ยเนาะในกระเป๋าว่าแล้วก็นอนสองนอนนี่แหละจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเขากะ ก็สิซับต่อไปอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ซับรัดมานำจ้ะ
แม่นครับ
เขาก็เอาหม้อหม้อใส่มานำพร้อมจ้ะมันก็เลยสิเอาไปลำบากเนี่ยเนาะ
พอดีนะครับถุงปุ๋ยหนึ่ง
นี่จ้ะ
ใส่รถเมื่อครับพอดีครับใส่ตังค์หนา
มันนี่ก็มาอลังการให้เก่าเนาะ
แม่นครับมัน
มาถึงมือถึงเว้นอยู่เด้อจ้ะ
เขาถึกโซนถึกไม้อยู่ครับ
นี่จะมาเหมือนก็ได้ก็มีแต่หน่อไม้เนาะ
แม่นครับ
มีแต่หลุดงามๆจ้ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปหาซับหน่อไม้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อจ้ะ
นั่น ครับนั่นฝนลงเม็ดใหม่จ้ะเนาะ
นี่จ้ะ ก็จะรอติดตามไปเรื่อยๆเนาะว่าแต่ละมื้อมาลานสนองสิพาพี่น้องเขาไป หาหยังอยู่หยังกินเนาะมาลานเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้ก็ถือว่ามันสุดๆคือเก่าเด้อจ้ะ
หมานสุดยอดที่เก่าครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิรับคลิปใหม่จากบาลานครับ
จ้าบาลานสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลานสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า